สวัสดีเช้าวันพุธที่ 1 กันยายนค่ะนักเรียน ก็เจอกับคุณครูพรทิพย์ในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมจ้าสำหรับเมื่อวานนะคะ คุณครูก็ได้สอนเรื่องแร่แล้วก็การใช้ประโยชน์ไปใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะนำนักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดมานานแล้วนะคะ ซึ่ง สิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่องซากดึกดำบรรพ์นั่นเองซากดึกดำบรรพ์คืออะไรคะก็คือซากพืชหรือซากสัตว์ นักเรียนคะคำว่าซากก็แสดงว่ามันตายไปนานแล้วใช่ไหมคะซึ่งไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะเหลือแค่ร่องรอยนะคะสำหรับซากดึกดำบรรพ์ก็คือซากพืชหรือซากสัตว์นะคะหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตต่างๆในยุคโบราณที่ถูกแปรสภาพด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยานั่นเองแล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้ในชั้นหินนะคะแล้วก็หินเนี่ยจะเป็นตัวสะสมแล้วก็ทับถมกันของพวกตะกอนต่างๆเพราะฉะนั้นเราสามารถเจอซากดึกดำบรรพ์ได้ในหินนั่นเองนะคะนักเรียนทีนี้การ ซากดึกดำบรรพ์นั้นก็เกิดจากการทับถมกันหรือการประทับรอยของสิ่งมีชีวิตในอดีตไม่ว่าจะเกิดการทับถมกันของเปลือกหอยหรือว่ารอยเท้าของสิ่งมีชีวิตบนหินก็ได้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่เป็นซากดึกดำบรรพ์ก็จะต้องมีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วก็ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมามากมายนะคะจึงทำให้กลายเป็นโครงสร้างหรือว่าซากของสิ่งมีชีวิตที่เกิดเป็นร่องรอยที่ทำให้เรามองเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะ นักเรียนคะสำหรับการเกิดซากดึกดำบรรพ์นะคะก็จะมีอยู่สี่ลักษณะนะคะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะที่1ก่อนเป็นการเกิดแบบซากกลายเป็น ก็คือสิ่งมีชีวิตตายลงนะคะช่องว่างในโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตอาจจะมีแร่เข้าไปตกผลึกก็ทำให้แข็งขึ้นนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ฟอสซิลก็คือซากดึกดำบรรพ์นั่นเองนะคะนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่เรียกว่าต้นไม้กลายเป็นหินซึ่งเกิดจากการที่สารละลายซิลิก้าไหลแทรกซึมแล้วก็ตกผลึกใหม่แข็งตัวอยู่ในช่องว่างของต้นไม้หรือบางครั้งเนื้อเยื่อผนังเซลล์แล้วก็ส่วนแข็งอื่นๆของพืชนั่นเองสรุปก็คือซากแบบซากกลายเป็นก็คือจะเจอที่ต้นไม้นะคะ2ก็คือแบบรอยพิมพ์เป็นส่วนของแข็งของสิ่งมีชีวิตเช่นเปลือกแข็งของไทโบไลท์นะคะที่ถูกทับถมกันอยู่ใต้ชั้นหินตะกอนเมื่อเวลาผ่านไปเปลือกหอยเนี่ยก็จะถูก ละลายไปกับน้ำใต้ดินก็เกิดเป็นร่องรอยประทับอยู่บนหินอันนี้เป็นรอยพิมพ์นั่นเองนะคะและหากช่องว่างนั้นมีแร่ตกผลึกใหม่ก็จะเกิดเป็นฟอสซิลที่เรียกว่ารูปหล่อนั่นเองอันนี้คือ2แบบนะคะ สำหรับแบบที่ 3 ก็คือแบบร่องรอยค่ะ แบบร่องรอยหรือแบบพิมพ์ของสิ่งมีชีวิตนี้ก็จะประทับไว้หรือฝังตัวอยู่ในชั้นดินเลย เช่นรอยเท้า รอยทางเดินของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์ รอยหนอน รอยเจาะ รอยชอนไชของพืช ซึ่งเกิดอยู่ในชั้นหินตะกอนต่อมาตะกอนแข็งเมื่อตะกอนนั้นแข็งตัวเป็นหินก็ทำให้ร่องเหล่านั้นก็ถูกรักษาอยู่ในชั้นหินนะคะ แบบสุดท้ายก็คือแบบคาร์บอนฟิล์มนะคะ ซึ่งเกิดจากซากสิ่งมีชีวิตพวกใบไม้ หรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ถูกทับถมกันด้วยตะกอนเนื้อละเอียด เมื่อเวลาผ่านไปความดันที่เพิ่มขึ้นก็ส่งผลให้ส่วนประกอบที่เป็นของเหลวและก๊าซในซากสิ่งมีชีวิตถูกขับออกมาก็เหลือแต่แผ่นฟิล์มบางๆของธาตุคาร์บอน แต่หากแผ่นฟิล์มคาร์บอนดังกล่าวหลุดหายไปร่องรอยที่ยังหลงเหลืออยู่ในชั้นหิน ก็เหลือเป็นชั้นหินที่เขาเรียกว่ารอยประทับนั่นเองนะคะนักเรียน อันนี้เป็นลักษณะทั้ง 4 แบบของลักษณะการเกิดซากฟอสซิลค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมนักธรณีวิทยานะคะถึงต้องไปศึกษาซากฟอสซิลทั้งที่มันเป็นซากสิ่งมีชีวิตที่ตายมานานแล้วนะคะ จริงๆแล้วการศึกษาซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลนะคะมีประโยชน์มากมายในการเรียนรู้นะคะ หรือการทำนาย ลักษณะโลกหรือสิ่งมีชีวิตบนโลกนะคะ เพราะว่าโลกเราน่าจะเกิดมานานแล้ว ทีนี้ไม่มีใครสามารถที่จะบอกได้ว่าโลกเกิดมาเมื่อไหร่และมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นนักธรณีวิทยาก็ต้องอาศัยซากสิ่งมีชีวิตที่เกิดมานับร้อยพันปีนี่แหละค่ะ เป็นตัวเอามาพิสูจน์นะคะเอาเรามาดูประโยชน์กันค่ะว่าประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้างก็หนึ่งเป็นข้อมูลที่ใช้สันนิษฐานเกี่ยวกับถิ่นกำเนิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ที่พบในประเทศไทยหรือในโลกนะคะ 2. ใช้ระบุอายุหินที่พบได้ 3. เป็นตัวช่วยในการคาดคะเนว่าบริเวณนั้นน่าจะมีแหล่งแร่หรือบริเวณนั้นมีถ่านหินมีแหล่งน้ำมัน หรือบริเวณนั้นเป็นน้ำมาก่อนหรือเปล่านะคะ 4. ก็ใช้เป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อช่วยบอกว่าสภาพ แวดล้อมหรือสภาพภูมิอากาศในอดีตณขณะนั้นน่ะเป็นอย่างไรนะคะ เช่นสมมุติว่าหลังบ้านเราไปเจอที่หลังบ้านของเรา เราไปเจอหินที่มีเปลือกหอยอยู่เต็มไปหมดนะคะ เราน่าจะสันนิษฐานได้ว่าอดีตหลังบ้านเรานี้ ตอนนี้มันไม่ใช่แหล่งน้ำแต่เราสามารถสันนิษฐานได้ว่าในอดีตนั้นหลังบ้านเราน่าจะมี น้ำอยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีเปลือกหอยอยู่ อันนี้คือประโยชน์นะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องศึกษา เพราะมันเป็นความรู้แล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยรู้อดีตได้บ้างนะคะ ถึงจะไม่มากแต่ก็ รู้ได้บางส่วน และถึงแม้จะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะ แต่ก็พอเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ เพื่อให้เราได้ศึกษาในระดับต่อๆไปค่ะ สำหรับซากดึกดำบรรพ์ที่พบในประเทศไทยนะคะนักเรียน ประเทศไทยของเราก็เจอซากดึกดำบรรพ์ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนสีเขียวซึ่งเป็นภาคเหนือนะคะ ที่แม่เมาะ จังหวัดลำปางก็เจอหอยขมในน้ำนะคะ แทรกอยู่บริเวณชั้นหิน สีเหลืองภาคตะวันตกนะคะ ก็เจอซากดึกดำบรรพ์หอยขมเหมือนกัน 13 ล้านปีนะคะ สีส้มเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เจอรอยเท้าของไดโนเสาร์ซึ่งมีอายุร้อยกว่าปีร้อยกว่าล้านปีมาเลยนะคะ นักเรียนตอนนี้ก็ยังเจอรอยอยู่ สีชมพูนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เจอพวกเท้าไดโนเสาร์เหมือนกัน ส่วนจังหวัดเลยนะคะ ก็เจอเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะคะ ก็เจอซากดึกดำบรรพ์ส่วนภาคใต้ของเราใกล้ๆเรานี่เองสุสานหอยนะคะ 75 ล้านปีตามชื่อเรียกที่จังหวัดกระบี่นะคะ ถ้านักเรียนมีโอกาสไปทำไมถึงชื่อว่าสุสานหอย ก็เพราะว่าที่นั่นมีซากหอยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ที่บริเวณจังหวัดกระบี่ของเรา อันนี้คือลักษณะซากดึกดำบรรพ์ที่เราเจอในประเทศไทยนะคะ ก็ครูขยายให้อีกนิดนึงเพื่อให้เราเห็นได้ชัดๆนะคะ อันนี้เป็นภาคใต้ นักเรียนก็ไปดูนะคะ ใครมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดกระบี่ก็อย่าลืมไปดูไปเที่ยวนะคะว่าสุสานหอย 75 ล้านปีนั้นเป็นยังไงบ้าง สำหรับกิจกรรมทบทวนการเรียนนะคะ วันนี้ก็ ครูมีการเกิดซากดึกดำบรรพ์ซึ่งเราเรียนไปแล้วว่ามีทั้งหมด 4 แบบนะคะ ครูให้นักเรียนช่วยสรุปสาระสำคัญลักษณะสำคัญของการเกิดทั้ง 4 แบบนี้ให้หน่อย นักเรียนไม่ต้องตอบเยอะนะคะ เอาแต่สาระสำคัญหรือลักษณะสำคัญก็พอ สรุปมาสักข้อละประมาณ 2 วรรคนะคะ เป็นประโยคนึง เช่นแบบซากกลายเป็นหินนักเรียนก็บอกค่ะ แบบนี้เจอที่ไหน เช่นเจอบริเวณพืชใช่ไหมคะ เกิดจากอะไรบ้าง นักเรียนก็บอกมาคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องลอกในกรอบมาหมดนะ เพราะว่าถ้าลอกหมดมันก็เยอะนะคะ ให้นักเรียนอ่านดูแล้วก็สรุปดูนะคะว่า ลักษณะซากดึกดำบรรพ์นั้นเป็นแบบไหน แล้วก็อธิบายมา ตอบสั้นๆ ให้ทำในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวคุณครูมาเช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูสอนเรื่องซากดึกดำบรรพ์ไว้แค่นี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนะคะ เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเราก็จะปิดเทอมกัน ขอให้นักเรียนตักตวงความรู้ในช่วงเรียนออนไลน์ให้มากที่สุดเพื่อเกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเอง แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ